ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับก็มาดูนะครับ มาอัปเดตนะครับ พ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ วันนี้เจ้าของบ้านที่จะขึ้นบ้านหลังใหม่นะครับ วันนี้ตกเปียกหมดเลยนะครับ วันนี้ออกอย่างแรงนะครับ ส่วนมากก็จะออกที่ลึงค์นะครับ สังเกตที่ขานะครับ เห็นไหมครับ เปียกหมดเลยนะครับ เจ้าของบ้านก็คงจะไม่ได้ไปนะครับ วันพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นตัวแทน คงจะเป็นส่งลูกชายลูกอะไรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มาดูครับ เปียกหมดเลยนะครับ ตรงขาพ่อพลายของเรานะครับ ออกเปียกหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตกแล้วครับ เต็มที่แล้ว ออกแล้วนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ FC นะครับ ได้ดูนะครับ ตรงนี้ก็คงจะเป็นลูกชายนะครับ ที่จะไปขึ้นบ้านใหม่แทนนะครับ ก็คงจะเป็นพลายขวัญเมืองนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ตรงแก้มก็มีอยู่บ้างนะครับ มาดูตรงขานะครับ เปียกหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เปียกหมดเลย ตกจริงแล้ว ถ้าตกอย่างนี้เราก็คงจะไม่พาไปขึ้นบ้านใหม่นะครับ ตกลงก็คือพ่อพลายหนุ่มเสกช่างทำเสร็จ แต่พลายหนุ่มเสกก็ตกมันพอดีนะครับ คงจะไม่ได้ไปนะครับ ขึ้นบ้านใหม่ ก็คงมอบหมายให้ลูกชายนะครับ ไปขึ้นแทน ก็คงจะเป็นพลายขวัญเมืองนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ฉะนั้นก็แจ้งเพื่อทราบนะครับ แจ้งให้ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนได้รับทราบนะครับว่า พ่อพลายหนุ่มเสกตกมันแล้วจริงๆ นะครับ ไปไม่ได้แล้ว จะต้องพักอยู่ที่นี่นะครับ จนกว่าจะหายตกมันถึงจะเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่นะครับ ที่สร้างให้นะครับ ถ้าเราจะรอเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะหยุดอีกสักนานเท่าไหร่ถึงจะหยุดตกนะครับ ฉะนั้นก็คงจะหาฤกษ์งามยามดีไปแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับ ขึ้นวันที่ 7 นะครับ เพราะว่านี่ก็มาอัปเดตนะครับให้ FC เพราะว่า FC ต่างคนก็ลุ้นนะครับ ว่าพ่อพลายหนุ่มเสกจะรออยู่จนถึงขึ้นบ้านใหม่ของตัวเองหรือเปล่านะครับ แล้วก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็ตกมันก่อน แต่ตรงขมับตรงแก้มยังไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช้างพลายหนุ่มเสกนี่แก้มไม่ค่อยออกนะครับ จะออกที่ลึงค์ สังเกตที่ขานะครับ เปียกหมดเลยนะครับ เปียกหมดเลยนะ เปียกหมดนะครับ ฉะนั้นก็ สังเกตที่ขานะครับ ดูข้างหลัง ขาหลังนะครับ เห็นไหมครับ เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย แล้วก็จะออกแรงมากนะครับ พลายหนุ่มเสกนี่ถ้าตกก็คือตกแบบเต็มที่นะครับ ครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ให้ FC นะครับ ได้เห็นว่าพลายหนุ่มเสกตกมันแล้วนะครับ ไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่แล้ว ก็คงจะให้ลูกชายไปขึ้นก่อนนะครับ ก็คือพลายขวัญเมืองนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ดูนะ มันจะมีด้านหลังนะครับ ที่เห็นเปียกดินหมด แล้วก็ขานะครับ ตรงขมับก็มีออกแต่ยังไม่แรงนะครับ ก็มีออกอยู่นะครับ ฉะนั้นก็แจ้งเพื่อทราบ แล้วก็ FC ที่ลุ้นนะครับ ก็คงจะ หนุ่มเสกคงจะไม่ได้ไปขึ้นบ้านใหม่แล้วนะครับ อันนี้พลายแซมสันนะครับ นะครับ พลายแซมสัน ก็ตกมันหายนะครับ ถึงจะได้ไปขึ้น ไปอยู่ที่บ้านใหม่นะครับ <coughs> วันนี้ออกแรงแล้ว ตอนนี้พ่อใหญ่ธงชัยก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ เรียบร้อย เพราะว่าไปอยู่ในที่ตรงนั้น พ่อใหญ่ธงชัยอยู่ติดคนครับ ก็จะไม่ค่อยนอน ก็เลยย้ายมาไว้ที่เดิม ส่วนขวัญเมืองนะครับ ก็อยู่ที่ดอกเห็ดนะครับ นี่ครับ เจ้าบุญทรงครับ <coughs> น้องอ้อย <coughs> นี่มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับ ว่าวันนี้ตกเต็มที่แล้ว สำหรับพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ ตกมันแล้วเต็มที่เลย อันนี้เจ้าบุญส่งนะครับ เสียดายจริงๆ นะครับ เราลุ้น ลุ้น แต่ว่าตอนนั้นช่างก็ทำไม่ทันเนาะ ก็ช่างก็มีงานเยอะนะครับ มีงานเยอะจริงๆ ก็เลยไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหายตกมันแล้วค่อยไปอยู่นะครับ หายตกมันแล้วค่อยไปอยู่ ทองคำเอ้ย ทองคำ ทองคำเอ้ย ทองคำ ทองคำทักทายนะครับ เจ้าทองคำทักทาย ว่ายังไงทองคำเอ้ย ทองคำ ทองคำก็ทักทายนะครับ พังน้อยนะครับ พังน้อยแต่ตัวใหญ่ แม่น้อยครับ วันนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับ ก็คงจะไม่แน่นะครับ ฝนอาจจะตก มุงหลังคาสองชั้น หาดูได้ยากครับ มุงสองชั้น ด้านล่างหญ้าคา ด้านบนสีกระสัง เอ้ย สังกะสี อันนี้ช่างประจำซุ้มนะครับ ช่างประจำทีมงาน
ทีมงานลำบากนะครับ
ทีมงานองค์ลำบาก ไม่ใช่ทีมงานองค์บาก แต่เป็นทีมงานองค์ลำบาก เวลาฝนตกน้ำรั่วนะครับ ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
เดี๋ยวจะได้มองจำตามแท็กซี่เป๊ะซะเด้อ
ควาญเต้ยไปไหนวันนี้
เต้ยกินมาม่าครับ
ฮะ
ต้มมาม่า มาม่าครับ ต้มมาม่ากิน
โอ้ ควาญเต้ยทำไมเลี้ยงง่ายแท้
ติดปืน ติด ติด เปิดแล้ว ตามปืนติ ตามปืน ตามเลยครับ
บ่ได้ไปไถนาเขาบ่ให้กินแนวอื่น เดี๋ยวให้กินมาม่าติ
เสียดบาแก้งหมดอีก เออ เสียดบาแก้งกระลองนะ ก็เสียดทางไหนจะเสียดทางไหน มองตามประกบโดะโดะย้อนเปิ้ลละ
นี่นะครับ คือบรรยากาศนะครับ รอบๆ บรรยากาศรอบๆ นะครับ โอ้ ควาญเต้ยเฮ็ดหยัง โอ้ เห็นไหมครับ นี่ครับ สวัสดีครับ บุญรักษา เป็นยังไง ก็ว่าวันนี้ไม่ได้ทำงาน ใครกินมาม่าบ่ อ๋อ มาม่านี่ มาม่าแสดงว่าก็ดีอยู่นะ ดีกว่าไม่มาเนาะ อันนี้มาม่าเนี่ยดีอยู่นะ เป็นยังไงเข้าไปเก็บ
ต้องเสกครับ
เออ
ไม่ได้เข้าครับ ให้พี่ใหญ่ของเราเข้าครับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็
ตกมันแล้ว
ครับ
100%
พรุ่ง ขี่รถไกลไหมครับ เฮ็ดยกหน้าขึ้นเทิงฟ้าครับ <laughs> เพราะผมว่าไม่ใช่เสกตัวคนเก่าแล้ว
<laughs> ถ้าตกมันก็คนละเรื่องเดียวกัน
ครับ คนละเรื่องกันเลยครับ
ครับ ก็เป็นปกตินะครับ ของช้างตกมัน เพราะว่าเขามีความกดดัน ครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ขอให้ FC ที่ติดตามนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ เงินไหลกองทองไหลมา คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ